สวัสดีค่ะ มื้อนี้มา เอ่อพ้อกันกับ Nookao เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ Nookao มา หาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง คุณ ท่านได้เต็มถังอยู่มาได้ประมาณจักสองชั่วโมงแล้วค่ะบลูเบอร์รี่บ่ดกค่ะมาหาเล็มค่ะพี่น้อง กะเลยมาพ้อไอ้เห็ดน้ำหมากค่ะก็อยากให้พี่น้องในเมืองนะพี่น้องหลายหลายเห็ดน้ำหมากค่ะจะในกะจะมาเก็บนำกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะพี่น้องกะ Nookao กะกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องถ้ากล้อง เอ่อกล้องลายเนาะพี่น้องเนาะจะใน Nookao กะจะปรับปรุงค่ะพี่น้อง นี่กะ Nookao เก็บ ไว้ช่วงที่อ่าเก็บบลูเบอร์รี่กะพ้อเห็ดก็เลยเก็บใส่ถุงไว้ค่ะพอดี บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่กระคุเนาะ ค่ะ ผลพี่น้อง เห็ดค่ะ โอ้เนี่ยมาพี่น้อง แต่ว่ากระเถาแล้วค่ะจะเลือกเอาแต่จีค่ะพี่น้องไปเก็บนำกันแล้วค่ะ เป็นหนึ่งจิ้มแจ่วพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาพร้อม เอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วค่ะ อันนี้เบ้าดอกเทาแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วอันนี้ก็พอดีนี่ จิ้มแจ่วค่ะหนึ่งจิ้มแจ่ว ไปตัดขายอยู่บ้านเขาค่ะพี่น้อง ตาก็เหลือมึงเห็ดเด้ ตัวนั้นพี่น้อง ตั้งขโมยขเมอยู่นี่ แต่ว่าก็จะเท่าแล้วแล้วมึง เท่าไปแล้วล่ะ Nookao ว่า ลองสู้นั่นนี่ อันนี้มันได้อยู่แต่พี่น้อง ได้อยู่ค่ะนี่ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ก็จะเท่าไปแล้วล่ะค่ะ จีจีหนึ่ง บ่ฮู้ว่าดอกนั้นเฒ่าบ่เนาะ มึงพี่น้อง เห็นบ่นั่น ฮ่าบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บ่ค่อยสุกค่ะพี่น้องจะมีอ่าสุกกับ บ่ทันสุกเนาะ บ่ทันได้สุกเต็มที่ค่ะพี่น้อง มาตักเอาสงสัยจะได้เท่านี้ละค่ะ หาเก็บเห็ดดีกว่านะเฮาเนาะ นี่พี่น้อง <laughs> บลูเบอร์รี่บ่ได้บลูเบอร์รี่บ่ได้ นี่ค่ะ ดอกนี้เถาบ่ พอได้อยู่ค่ะ ซุปแซ่บๆค่ะเห็ดชนิดนี้ อันนี้ว่าจะเอาไปหนึ่งค่ะหนึ่งตำแจ่วฟ้าผ่าค่ะ คุณพี่น้อง อืม คุณอีกหมู่หนึ่งเลยคุณ คุณทั้งคุณ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนนะ ขาแกนอยู่ค่ะ ไม่ยังไร มันเห็ดอีหยังค่ะ เห็ดผึ่งหวานบ่พี่น้อง เห็ดผึ่งหวานอีหลี เห็ดผึ่งหวานค่ะ เห็ดตะติ ดอกน้อยก็เอาค่ะเท่านี้ละหวานค่ะพี่น้อง จึงนะชิมุดเขาไปได้ค่ะ อืม เอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งตำแจ่วค่ะ ถากเพิ่น นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาดอกนั่นค่ะอู้ไปละ ผลดอกนั่น โอ้ย ปื๊ด เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง <laughs> ให้เขามาถอนไว้แต่ โอ้มันเฒ่าโอ้ยเฮ็ดเฒ่าแล้วแต่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฒ่าแล้วค่ะเอาบ่ได้ดอก เฒ่าแล้ว ปล่อยมันไว้นะพี่น้องเนาะ ป้าไม่อีหยังนี่ เฮ็ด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  เฮ้ย นี่ เฮ็ดตัวนี้พี่น้อง มึงดอกเพิ่นปานงามนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ผ้าเอาอยู่ค่ะพี่น้องไว้ให้เท่า เอาได้ค่ะเอา ไปเอามีดมา อึ๊บ พี่น้อง ดอกนี้น้ำค่ะ อืมพี่น้องเลย เมื่อนี่ อืม ดอกแข็งดีดีค่ะ พี่น้อง <laughs> บ่มีมีดค่ะบ่ได้เอามีดมาค่ะ เดี๋ยวไปรอทั้งปุ่นนะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงค่ะ ไปได้ค่ะ บ่หัวเห็ดอีหยัง ว้าย เห็ดหวานด้วยกันค่ะพี่น้อง ว้าว เห็ดหวานคือกันค่ะ เอาแม่มันออกก่อน นี่ค่ะพี่น้องเห็ดหวานค่ะ มีเห็ดหวานค่ะพี่น้อง มีเห็ดเผิงหวานค่ะป้านี่ โอ้ เข้าไปทั้งพุ่นกันค่ะพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ว้าเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวาน พอแล้วพอแล้วอันนี้แม่นบ่ อืมอันนี้ก็แม่นค่ะ บ่ได้เอามีดมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลงกันค่ะ อืม โอ้ พี่น้อง <laughs> โฟกัสปะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เอาได้ป่ะนี่ เอานะพี่น้องเนาะ อือ นี่พี่น้อง เขาบ่ได้ถือมีดมาค่ะพี่น้อง ไปปาดอยู่บ้านเขาเนาะ คุณพี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำหมาก จีงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเนาะ ดอกนี้เท่าบ่อึ๊บ บ่แล้วค่ะ อืม พี่น้อง งามอยู่ค่ะงามอยู่ ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เถาปะอุ้ยเถา แล้วก็ดอกจีค่ะ พี่พี่น้องเห็นปะ เพียดอกนึงอ่ะ ว้าย ปื้อ ปลานี่มีเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง อืมจะได้มาเลาะตอนนี้ เอาบ่ได้นะพี่น้องเนาะแก้วค่ะ อึ๊บอืมมันเป็นหมวกรู้เลยแต่พี่น้อง อ้าย เพิ่นได้เอาขึ้นเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นขึ้นแล้วอะ เฮ้ย ปิดไฟค่ะหลังคาเพิ่น เกิดใหม่นะ พุ่นพี่น้องเห็นบ่ ป๊าด เห็ดตะตีเห็ดหวานค่ะพี่น้องงามงามค่ะ งาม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  พี่น้อง เห็นบ่นี่ ว้าว อู้ ดอกนึงพี่น้อง งาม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  เอาได้ค่ะ ปิดลงไปค่ะ นี่ดอกนึง ขางามอยู่เลยพี่น้อง เท่านี้ละแกงแซ่บค่ะ งามงามค่ะงามงาม ผมไปพอไว้ดอกหนึ่งทั้งผมพี่น้องเห็นปะนั่นดอกหนึ่งเห็นปะเดี๋ยวเราไปเอาเลยค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง มือสั่น มือสั่นมือสั่นมือสั่น โอ้ เอาค่ะเอา ว้าว นี่ค่ะ ว้าวตุปูตุปิงามเลยค่ะพี่น้อง งาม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 ไปหาเลาะมาอีกค่ะ เพื่อมีอีกนะพี่น้องเนาะ ไปเลยค่ะ พี่น้อง ดอกนึงค่ะ พี่น้อง เห็นปะ <laughs> บลูเบอร์รี่บ่ได้บลูเบอร์รี่บ่ค่อยมีค่ะพี่น้องก็เลย หาเลาะมือเห็ดค่ะ เขาได้เห็ดหวานค่ะพี่น้อง โอ้ ได้หลายดอกเลยค่ะพี่น้อง พุ่น ว้าว แกงหนึ่งเลยค่ะพี่น้องเห็นปะ อืมแต่ดอกงามๆ นี่ค่ะพี่น้อง อืม ดอกแข็งดีค่ะเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่งรอคุณครูค่ะพี่น้องช่วงนี้ นึกว่าจะบ่ได้เอาไอ้มีดมาค่ะพี่น้อง มีดอยู่ในยามค่ะ Nookao ก็จะพาพี่น้อง มาปาดขาเห็ดเฮาค่ะพี่น้องเห็นบ่ ปาดขาเห็ดนำกันค่ะ พาพี่น้องนั่งปาดขาเห็ดได้ปะเนี่ย นั่งปาดขาเห็ดนำกันค่ะ ขาแก่นๆค่ะพี่น้อง หมายความว่าปลานี่มีเห็ดผึ้งหวานค่ะ ปลานี่มีเห็ดผึ้งหวาน แกนดีดี เป็นตะหวานนะพี่น้องเนาะเอาไปแกง นี่ น้าปัดบ่ได้เอามาค่ะ ไปหาซื้ออยู่บ่มี นี่ค่ะ เพียดอกนี้ใหญ่พี่น้องว้า ดอกนี้ใหญ่ ได้น้องพนาพร้อม เพิ่นติดมานำ เป็นตะหวานนะพี่น้องเนาะแกงสดๆ อืม นี่ค่ะ ใส่ขึ้นค่ะพี่น้อง ว้าวตะปูตะปิ งามบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย นะ ได้แกงหนึ่งค่ะ แกงใหญ่หนึ่งผุนละพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้ Nookao กะ มาหาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้องพอดีป่านี่บ่ค่อยดกค่ะ Nookao ก็เลยบ่ได้ไปต่อค่ะ กะพอดีพ้อเห็ดค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วนำเนาะเฮาก็จะกลับบ้านกันค่ะช่วงนี้ก็รอคุณครูค่ะ ค่ะจังใดเฮาก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะก่อนอื่นเนาะ กะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Nookao ค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวจังใดคลิปต่อไป Nookao กะจะ ไปหาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองกันเนาะทำคลิปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ค่ะจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao ก็จะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง ปฏิกลับบ้านพ่อค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น อู้ อู้ เก็บค่ะพี่น้องเก็บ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  ป้าดพุ่นดอกหนึงพี่น้อง พุ่นน่ะดอกหนึง อู้ อืมพี่น้องพุ่นน่ะ อู้ นี่ค่ะพี่น้อง อืม พุ่นดอกหนึง ป้า อู้ดอกหนึง นี่ดอกหนึงพี่น้อง เอ้ยเห็ดหวาน เป็นปลาเลย เออ ว้าว ผู้น่าจะแม่เขาจะไปเอาได้พี่น้องเดี๋ยวเขาไปเอาค่ะ อืม เขารอมึงค่ะพี่น้องรอมึง อ้ายเหยียบเหยียบเห็ดเหยียบเห็ด เหยียบเห็ดค่ะพี่น้อง อืม ปาดกลุ่มนี่ไหม อืม ว้าย เอาบ่ได้ค่ะ อืม ปลาเห็ดตัวนี้พี่น้องปลาเห็ดปลาเห็ด ไงพี่น้อง เห็ดดอกไง ปื๊ด พุ่นน่ะ ดอกยังไงเลยค่ะแต่ว่าเถาแล้วค่ะพี่น้องเถาแล้วค่ะเถาแล้วเนาะพี่น้อง เห็นปะ พี่น้องเห็นน้ำลูกค้าปะพุ่นน่ะ ปลาคุณครูกะรอ พุ่นน่ะพี่น้องปลาโถ ปลาเห็ดตัวนี้ เห็นบ่ผุนดอกหนึ่ง มันน่าจะเขาไปเอาได้ อือพุ่นน่ะสองดอก ปลาเห็ดพี่น้องปลาเห็ดคักๆเลย ปลาเห็ดปลาเห็ด ปื๊ดโถ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อือ เอาได้บ่ เอาได้อยู่ค่ะ มึงดอกนี่แน่พี่น้อง มึงดอกนี่แน่คุณครูกะรอ พุ่นน่ะ งามคัก อู้ งามค่ะงาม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 พี่น้อง พ่อยุ่มเดียวได้นี่พี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวเขาไปตัดอยู่บ้านค่ะเพราะว่าแฟนร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ย งามคักปลาเห็ดกระดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมืออื่นเขามาเลาะใหม่นะพี่น้องเนาะ